รายงานผลการดำเนินงาน โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ระดับประถมศึกษาปีที่ สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของโรงเรียนบ้านหินลาด ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุนิพัฒน์ รองสุพรรณ ที่ปรึกษานางสาวจิดาภา บุ้งทอง รายงานผล แปด กิจกรรมการทดลอง กิจกรรมที่ หนึ่ง การสร้างเรือ กิจกรรมที่ สอง ทุ่น กิจกรรมที่ สาม การฉีดน้ำ กิจกรรมที่ สี่ ท่อส่งน้ำ กิจกรรมที่ ห้า ทะเลในกล่อง กิจกรรมที่ หก ภาพสะท้อน กิจกรรมที่ เจ็ด เปียกและเย็น กิจกรรมที่ แปด การวิจัยเกี่ยวกับพืช รายงานสืบเสาะอิสระของนักเรียน เรื่องสายรุ้งกินได้ ที่มาของรายงานสืบเสาะ จากการทำกิจกรรมเรื่องท่อส่งน้ำ นักเรียนได้ลงมือออกแบบวิธีการต่อท่อส่งน้ำ นำมาสู่คำถามที่นักเรียนสนใจคือคำถามที่ สาม เมื่อขณะรดน้ำต้นไม้เกิดอะไรขึ้น จึงนำมาสู่กิจกรรม สายรุ้งกินได้ ขั้นตอนการทำกิจกรรม หนึ่ง ตั้งคำถามกับธรรมชาติสิ่งที่สนใจ ครูแบ่งกลุ่มนักเรียน จากนั้นครูกระตุ้นความสนใจของนักเรียนโดยการเปิดคลิปวิดีโอ รุ้งกินน้ำเกิดขึ้นได้อย่างไร ให้นักเรียนสังเกต จากนั้นคุณครูใช้คำถามเพื่อกระตุ้นให้นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็นมากยิ่งขึ้น และให้นักเรียนระดมความคิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียน จากนั้นคุณครูถามคำถามนักเรียนมีสิ่งที่สงสัยหรือสิ่งที่อยากรู้อะไรบ้าง สอง รวบรวมข้อมูล ความคิดและคาดคะเนคำตอบจดบันทึก ครูและนักเรียนร่วมกันอภิปรายเพื่อรวบรวมความคิดเกี่ยวกับปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำ นักเรียนระดมความคิดและกำหนดปัญหา จากนั้นคาดคะเนคำตอบ จากสิ่งที่นักเรียนอยากรู้ สาม ออกแบบการทดลองและปฏิบัติการสืบเสาะ นักเรียนเลือกประเด็นปัญหาที่กลุ่มตนเองสนใจ คือ เมื่อขณะรดน้ำต้นไม้จะเกิดอะไรขึ้น จากนั้นนักเรียนระดมความคิดออกแบบกิจกรรมตามประเด็นปัญหา นักเรียนทำการทดลอง โดยครูและนักเรียนร่วมกันแสดงความคิดเห็น ในการทำการทดลองนักเรียนจะมีการแบ่งหน้าที่กันทำงาน ครูจะคอยให้คำแนะนำและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในห้องเรียน สี่ สังเกตและบรรยายเชื่อมโยงสู่คำถามต่อไป ในขั้นตอนนี้นักเรียนจะได้ทำการทดสอบ โดยจะนำสายยางหรือกระบอกฉีดน้ำมาฉีดพ่น และก็สังเกตการทดลองว่าจะเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่ทำการทดลองเสร็จแล้ว คุณครูจะใช้คำถาม ซึ่งนักเรียนจะทำอย่างไรให้รุ้งกินน้ำกินได้และสามารถจับได้ โดยเสียงส่วนใหญ่ให้โหวตว่านักเรียนจะทำวุ้น ขณะทำการทดลองจะสังเกตเห็นว่านักเรียนจะแบ่งหน้าที่การทำงานอย่างชัดเจน โดยคุณครูจะคอยให้คำปรึกษาชี้แนะในการทำกิจกรรมการทดลอง ข้อคำนึงถึงในการทำวุ้น จะต้องมีการพักวุ้นแต่ละชั้น ห้า บันทึกผล นักเรียนจะได้ลงมือบันทึกผลการทำกิจกรรมการทดลอง ลงในใบบันทึกกิจกรรมให้เรียบร้อย หก อภิปรายการทดลองสรุปผล ในขั้นตอนนี้ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปผลการทดลองเกี่ยวกับปรากฏการณ์รุ้งกินน้ำ ผลการจัดกิจกรรม ทักษะทางสังคม นักเรียนสามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ ทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ เกิดทักษะการสังเกต ทักษะการตั้งสมมติฐาน ทักษะการทดลอง และทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล เจตคติทางวิทยาศาสตร์ นักเรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็น มีความเพียรพยายาม และมีเหตุมีผล สรุปผลการทดลอง รุ้งกินน้ำเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่พบเห็นได้ในช่วงก่อนหรือหลังฝนตกเพียงเล็กน้อย เกิดจากสเปกตรัมของแสง หรือการกระจายแสง แสงแดดส่องผ่านอากาศตกกระทบหยดน้ำบนชั้นบรรยากาศ ลำแสงที่หักเหสะท้อนเข้าสู่แนวสายตาของเรา จึงปรากฏเห็นเป็นสีต่างๆของรุ้งกินน้ำได้นั่นเอง